โนบิตะบ้าที่สุด
น้
โทษทีนะชิซุกะที่ทำให้ตกใจนะไม่ใช่ฉันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ฉันนะโนบิตะเป็นคนทำเองต่างหากเล่าโถ่เอ้ย
เชื่อ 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 เชื่อ
เฮ้ยหายไปไหนแล้วนะโนบิตะอะ
เชื่อ เชื่อ
ไปไกลกว่านี้สักหน่อยดูดีกว่า
เชื่อ เชื่อ
มาถึงสนามเด็กเล่นแล้ว
เชื่อ เชื่อ
เสร็จฉันละทีนี้เปรี้ยง
เชื่อ
ย่ามาจริงๆ
เชื่อ
ไหนบอกว่าจะไปว่ายน้ำไงเล่นเบสบอลกันแบบนี้แย่ชะมัด
เชื่อ เชื่อ มา
เฮ้ยซึเนโอะถ้าตีพลาดแกหัวแตกนะบอกให้
มา มา
คอยดูให้ดีละกันฉันจะตีโฮมรัน
ไอ อา
มันก็สวยเด้คอยดู
อา น้ำ พี่สาวผมให้
แต่ชนะนี่แน่
ผมเปียก
คอยด้วยคอยด้วยเอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
ใช้น้ำลาย
อ้าว เอ้ยชิบอ้าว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 เบสบลีอ้าว
สาวผม
นี่แกอยู่นี่อุ้ยอุตส่าห์ได้โอกาสตีกลับแล้วทันทีนะถ้าแพ้แล้วก็แกน่วมแน่นะเจ้าซึเนโอะ
ไงเป็นงั้นเรา
เฮ้ยโนบิตะนี่แล้วก็ถูกพวกนี้แกล้งบ่อยๆจนมาเอาคืนอยู่